เล่าเรื่องกับคุณแป้ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องกับคุณแป้ง รายการที่จะทำให้เรื่องวัสดุก่อสร้างครบจบที่คุณแป้งนั่นเองค่ะ รู้ไหมคะ อะไรคือหัวใจหลักของงานก่อสร้าง ใช่แล้วล่ะค่ะ ปูนซีเมนต์เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของงานก่อสร้างเลยทีเดียวนะคะ เพราะปูนซีเมนต์เป็นส่วนผสมที่สำคัญ แทบจะอยู่ในทุกขั้นตอนของการก่อสร้าง หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ว่าแต่ว่าปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คืออะไร มีกี่ประเภท dcon มีคำตอบค่ะ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คืออะไร ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คือปูนซีเมนต์ทั่วไปประเภทหนึ่ง นิยมใช้แพร่หลายทั่วโลกในงานก่อสร้าง เพราะเป็นส่วนผสมของคอนกรีต หรือวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทาน และสะดวกต่อการใช้งานนั่นเองค่ะ ที่มาของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คืออะไร ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ถูกคิดค้นและผลิตโดยชาวอังกฤษ โดยชื่อปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์มีที่มาจากสีของปูนซีเมนต์ที่ได้เหมือนกับสีของหินปูนบนเกาะปอร์ตแลนด์ค่ะ ลักษณะของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เป็นอย่างไร ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์มีลักษณะเป็นผงสีเทา เป็นส่วนผสมหลักในการผลิตคอนกรีต ปูนมอร์ตาร์และปูนสูตรพิเศษประเภทต่างๆ ค่ะ ส่วนผสมหลักของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คืออะไร ส่วนผสมหลักของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คือ หินปูน หินดินดาน ดินลูกรัง ทราย รวมถึงการเพิ่มสารอื่นๆ เพื่อช่วยปรับปรุงคุณภาพของปูนซีเมนต์ เช่น ยิปซัม สารปอสโซลาน และสารลดน้ำค่ะ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์มีกี่ประเภท คำตอบก็คือ 5 ประเภทค่ะ เราจะแบ่งปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์จากรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป แบ่งเป็น 5 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์แบบธรรมดา ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์แบบธรรมดา ใช้ในงานทั่วไป เช่น งานก่อสร้างบ้าน อาคารทั่วไป ถนน สะพานต่างๆ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ dcon ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูป พอร็อกคอ รั้วทึบสำเร็จรูป รั้วจัมโบ้ รั้วคาวบอย ฟุตติ้ง เสาเข็มหกเหลี่ยมกลวง อิฐมวลเบา precast ก็ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์แบบธรรมดา แต่มีการปรับส่วนผสมให้มีกำลังอัดช่วงต้นที่เร็วขึ้น เพื่อให้เหมาะสมกับการผลิตที่ต้องการกำลังอัดช่วงต้นสูงนะคะทุกคน 2. ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ดัดแปลง เป็นการดัดแปลงปูนซีเมนต์ให้มีความร้อนจากปฏิกิริยาไฮเดรชันที่ต่ำลง และมีคุณสมบัติต่อต้านเกลือซัลเฟตได้ระดับปานกลาง เหมาะกับการใช้งานที่โดนน้ำเค็มไม่มาก เช่น ตอม่อหรือฐานราก 3. ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทให้กำลังอัดสูงเร็ว ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 3 เป็นปูนที่มีความละเอียดเป็นพิเศษทำให้ได้กำลังอัดและสามารถรับแรงได้เร็ว เหมาะกับงานที่ต้องการความเร่งด่วน โดยเฉพาะงานเสาเข็ม ซึ่งเสาเข็มไอของบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน ก็ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 3 ในการผลิตด้วยนะคะ ใครที่สนใจเสาเข็มไอสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 4. ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทเกิดความร้อนต่ำ คุณสมบัติของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมความร้อนที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของปูนซีเมนต์กับน้ำในขณะที่ปูนกำลังแข็งตัว ไม่ให้มีความร้อนที่มากเกินไป เหมาะสำหรับการสร้างเขื่อนใหญ่ๆ 5. ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภททนซัลเฟตสูง ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีคุณสมบัติทนทานต่อเกลือซัลเฟตและสภาพแวดล้อมที่มีความเค็มมากเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง บ้าน อาคาร หรือสิ่งปลูกสร้างใกล้ทะเล ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ dcon ใช้ปูนที่มีคุณภาพสูง และมีมาตรฐาน อย่างปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 1 และประเภทที่ 3 ในการผลิตสินค้าด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะสำหรับเล่าเรื่องกับคุณแป้ง ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ To be continue ค่ะ อย่าลืมนึกถึงบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน The Blueprint for Living Creation ต้นแบบแห่งการสรรสร้างคุณค่าที่อยู่อาศัย จำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ แถมยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ แถมยังมีสาขาทั่วไทยเลยนะคะ จัดส่งรวดเร็วตรงเวลา เพราะหัวใจของเราก็คือการขนส่งค่ะ รอช้าทำไมคะ รีบโทรมาเลยค่ะ 02-937-3312 หรือ add Line @dcongroup นะคะอ๋อแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และพบกันใหม่นะคะกับเล่าเรื่องกับคุณแป้ง ทุกวันพฤหัส6โมงเย็นอย่าลืมนะคะ แป้งเข้าใจได้ คุณก็เข้าใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย